หัวไม้ใจไปหัวไม้ใจไปใส่กันไปเอาละเว้ยไม่
ขอเชิญเที่ยวงานวันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยพระเมตตาบารมีชุมพรวันนี้สุขร่มเย็น การแข่งขันเรือยาวประเพณีขึ้นโขนชิงธงในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ คลองหัววังพนังตัก เที่ยวฟรีชมฟรีตลอดงาน
ลอยออกมาแล้ว
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องมาดูคู่ชิงชนะเลิศประเภทผู้นำท้องถิ่นประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกศักดิ์มงคลใจซ้ายจากทุ่งคานั่นก็คือนายกไก่เจอกับเจ้าแม่พนังตักขวาจากนาจางเอาเลยเว้ยมาดูสิว่าห้าหมื่นนายกเอจะเป็นยังไงตอนนี้ศักดิ์มงคลใจไปแล้ว
เอาละไว้เอาละวะคู่นี้น่าชมครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพต้องมาดูวัดศักดิ์มงคลจากพี่น้องชาวทุ่งคาโอ้โหอำนันใหญ่อำนันใหญ่คอแล้วพี่น้องชาวมันรักอดีตแชมป์อดีตแชมป์ยังอำนันคู่ขี้หัว
สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เที่ยวฟรีชมฟรีตลอดงาน